เจ๊ว่าเสื้อตัวนี้สวยปะนี่เฮียแอบดูเหรอ
เปล่า
อ้องอย่างมันเป็นพี่ชายลือมันจะแอบรู้น้องสาวตัวเองทำไมฮะเลือชอบสายลาย
มันแอบดูเราสองคนจริงๆนะทำไมไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ
ต่อจากนี้เราสองคนต้องระวังตัวให้มากแล้วล่ะ
ขอบคุณครับม้า ป๊า
ป้าม้าก็รักแต่มันอะเป็นใครก็ไม่รู้ที่ป้าเก็บมาเลี้ยงป้ากับม้าเอาโจรเข้าบ้านรู้ตัวปะ
อาโอ๊กมาพอดีเลยหรือมาเฝ้าร้านให้ป้ากับม่าหน่อย
ผมมีติวหนังสือเพื่อนต่ออ่ะขอเงินสักสามพัน
ป้ากับม้าไปพักเถอะเดี๋ยวอ้วกับดาวอ่ะเฝ้าร้านให้เอง
ล้างเนี่ยไม่ใช่ของพวกลือก็จะยกล้างนี่ให้อาโอ๊กมัง
ป้าเป็นไรอ่ะ
หมอบอกว่าป้าขาหักอ่ะแล้วก็ลิ่มเลือดอุดตันด้วยอาจจะกลับมาเดินไม่ได้อีก
อาโอ๊ตอาม่าฝากดูแลอาป้าฝากดูแลร้านด้วยนะ
แค่ผมเรียนอ่ะก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วยังจะให้ผมดูแลป้ากับดูแลร้านอีกเหรอ
เฮียทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ พาเพื่อนมาดูที่ร้านเฉยๆอ่ะ ไปไปไป
เกือบไปแล้วไหมล่ะที่รัก
เงินตั้งหมื่น มันหายไปไหน
ว่าว่าแล้ว อย่าไว้ใจอี
แต่อ้วกับน้องไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะ
ถ้าพวกลือไม่ได้ขโมยแล้วมันหายไปได้ยังไงฮะ
มาก็ลองไปถามเฮียโอ๊ตสิ วันนี้เฮียพาใครก็ไม่รู้มาที่ร้านอ่ะ
เอาเฮ้ย เงินหายมันเกี่ยวอะไรกับอัว
ลือเพิ่งมา ลือรู้ได้ยังไง เงินที่ร้านหายไป
ก็ ก็พูดดังซะขนาดนั้นจะไม่รู้ได้ยังไง
อัวไม่รู้หรอกนะ ว่าลือเอาเงินไปหรือเปล่า แต่ที่อัวรู้มา ลือไม่ได้ไปเรียนมาหลายวันแล้วแล้วลือก็ติดพนันด้วย ลือไปหรือไม่ไปลือก็บอกมาดิ
อาโอ๊ค นี่ลือเป็นอย่างที่อีพูดหรือเปล่าฮะ
ไม่จริง อีสไลด์อัว
อืม นี่ เป็นขโมยแล้วยังใส่ร้ายคนอื่นอีก ลือนี่มึงชั่วจริงๆออกมาจากบ้านอ้วนเลย
ได้ ป๊า อัวมันผิดเอง อัวมันผิดที่เกิดมาเป็นลูกผู้หญิงไงอัวกับน้องทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
ใช่ เวลากินข้าวอ่ะป้ากับมาก็เอาแต่ของดีๆให้มันอ่ะ ลูกสาวแท้ๆเนี่ยไม่เคยได้กินของดีๆเลย หนูโง่เองแหละ ที่คิดว่าถ้าทำดีกับป้ามา ป้ามาจะรักหนูบ้าง แต่สุดท้ายอ่ะ ป้ากับมาก็ไม่เคยเห็นค่าหนูเลยอ่ะ
อาสิง อาดาว ลือไม่เข้าใจหรอก ตระกูลของจริงอ่ะต้องมีลูกผู้ชายสืบสกุล
หรอ งั้นลูกผู้หญิงแบบพวกหนูก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปอะสิ ไปกันเถอะดาว
อาสิ อาดาว
ปล่อยมัน มันเอาตัวไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมา
ไปเลยไป
อาโอ๊ต นี่จะไล่ป้ากับม่าออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะทำไม่ได้วะ ในเมื่อทุกอย่างพวกมึงสองคนยกมาให้กูหมดแล้วนี่ พวกมึงโง่เองนี่หว่า ที่ยกมาให้กูอะ แต่กูต้องขอบใจพวกมึงสองคนนะ ที่ทำให้กูกับเมียกู มีวันนี้ <laughs>
อาโอ๊ตหรือจะทำกับพวกอัวแบบนี้ไม่ได้
อาโอ๊ต
อาโอ๊ต